ไฮไลท์ในรายการครับ ฝ่ายแดงซุปเปอร์เจ๋งน้ำเงินเพชรน้ำงาม ประเภทโป่งในแหมสูงยาวด้วยกันทั้งคู่ครับคู่นี้ตีครับมาแล้วครับซุปเปอร์เจ๋ง
คู่นี้เป็นคู่เอกนะครับ ท่านผู้ชม
วันดวลเข่าแล้วครับคู่นี้ อืม
เสียบ
สูงครับแม่
ซุปเปอร์เจ๋ง
โอ้ยครับไปศอกแม่ครับ
ฟันศอกซ้าย เสียบซ้ายคืน
เอาแล้วครับ ประเภท แก่งทั้งคู่อ่ะ
เรียกว่า
อ่ะแม่
อาวุธมวยนี่ทันกันนะครับ
อืม
ร่างกายก็ดีด้วยกันทั้งคู่ด้วยครับ
มาดูครับอุ้ยครับมา
เสียบขวา
ครับ
เสียบซ้าย
วันโดนเข่าแล้ว
เพชรน้ำงาม เพชรน้ำงามน้ำเงินแดงซุปเปอร์ นิ่งด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
อุ้ยครับมีหมัดเสริม มา แม่ ซุปเปอร์เจ๋งว่าไง
โอ้โห ดูครับ
โอ้ยครับ
เดินหน้าเปิดเกมแล้วเพชรน้ำงามซุปเปอร์เจ๋งก็ตั้งรับ
โอ้ยครับ ตีแม่
ดูครับ เดินหน้าทีบ ซ้ายหนึ่งดูครับ
โอ้ยครับแม่
ศอก
มาแล้วครับ มา วันดวลเข่าครับ
โอ้สุดยอดครับพี่ดาว โต้กันแต่ละทีดี เนื้อเนื้อเน้นๆครับดูเด้งขวาทีหนึ่ง เด้งขวาคือเพชรน้ำงาม ดูครับ ซุปเปอร์เจ๋งตีเพชรน้ำงามตีเพชรน้ำงามตี เด้งเสียบเสียบคืน
มา
ดูฮะ
แม่ วันดวลเข่าถึงแม่มีแข้งมีศอกเลยครับ เพชรน้ำงาม
ครับ เพชรน้ำงามเดิน เขี่ยล่างไม่ล้มครับเสียบขวา
ครับ
เสียบซ้าย
มาแล้วครับ
เด้ง
แม่คู่นี้ในกันล้วนๆเลยครับ ตีแม่ซุปเปอร์เจ๋ง อืม
กระโดดเข่าลอยศอกขวาคือซุปเปอร์เจ๋ง เพชรน้ำงามตี บิดลงมาเสียบ
มาแล้ว ครับเหลี่ยม
ครับ
อืมครับอุ้ยครับปัดกับเข่า มา โอ้เอาแล้วครับกระทุ้งเข่าตีเอามาแล้วครับมาตีตีเออตี
โอ้โห
ครับเจ็บไง อืม
หมดยก
อืมครับ
ก็
อืมครับอุ้ยซ้ายซ้ายโอ้ย โอ้ยครับ
เรียกว่า เงินครับ
น้ำเงินครับ เพชรงามเกียรติพันธมิตรครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป
ครับ
นะครับ